ก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง
อันนี้คือตัวที่มันไล่จุดธรรมดาใช่ไหม
อันนี้ก็คือตัวที่เล็งจุดสี่จุดธรรมดา
พี่ทำมีตัวที่เป็น auto ให้ดู
เรียน auto นะครับ
ผมอยากดูการทำงานไม่รู้อันไหน
ได้อยู่แล้ว มันจะหมุนยากหน่อยเพราะมันเป็นยาง ครับ แค่สะกิดออกมาแค่นี้ เอากะด้วยตาก็ได้พี่ให้ mark เลยครับอยู่ประมาณสีดำ แล้วตัวนี้ก็อยู่ประมาณสีดำ
เราเมตร30กับ74แถมคอมพิวเตอร์ Core i3 1ชุด ตอนนี้เรากำลัง test สินค้าก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ของเรามีคุณภาพทุกตัวรุ่นใหม่ล่าสุดจากโรงงานจีนเลยครับผม